ฝนตกแค่ประมาณสิบห้านาทีดูค่ะน้ำนองแล้วอะค่ะทุกคน ที่นี่พัทยานะคะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพเด้อค่ะ ป้าฝนตกแค่นิดเดียวนะคะดิ ถ้าตกแรงๆเหมือนเมื่อกี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ที่นี่ก็จะน้ำท่วมเสมอเลยนะคะ ท่วมตลอดนะคะทุกคน อยู่ลำบากนิดนึงโอ้ขามจะได้เนอกบาด น้ำกระเด็นกระดอนเลยพี่น้องนะ เดี๋ยวนั่งรถโดยสารไปดีกว่า รถโดยสารมาแล้วค่ะ ไม่ได้ไกลนะ แต่ว่านั่งโดยสารดีกว่านะคะ มาแล้ว เพราะกลัวน้ำท่วม น้ำท่วมมามันน่ะเขา เขาจะจอดให้เราเนี่ย โอ้จอดอยู่จอดอยู่ โอ้ยท่วมหมด โอ้ยเปียกหมดเลยค่ะ เปียกหมดเลย <laughs> เปียกเบิด โอ้ค่ะ เออมันเป็นไง ได้ค่ะ โอ้พอได้โทรมาอย่าฟ้าลูกเอ้ยแม่กำลังเฮ็ดงานอยู่ค่ะ ตกน้อยๆกันคนมันจะท่วมเนาะ โอ้ย
โอ้ยกำลังขายของใกล้สิเบิร์ดแล้วฝนตกเลย
<laughs>
ขายไม้ถูกพื้นซับน้ำยืดน้ำไอโต อ่าเอาบอ
เปียก เปียกหมดประสัน
พี่ลูกขอนั่งตรงนี้ได้ปะ
อ่ะฮะได้ค่ะลูก เดี๋ยว พี่จะลงแล้ว
เอาของมา
ลงแถวนี้แหละ ขอบคุณค่ะ จ่ายค่าโดยสารเรียบร้อย ตรงนี้ค่ะมาดามพักกันตรงนี้วันนี้ นี่ค่ะ โอ้ เปียกมาลักมาแลกเลยนะคะเนี่ย ดูค่ะดู โอ้ยไก่ย่างน่ากินนะคะเนี่ย โอ้ยกินไก่ย่างสบายผู้เดียว ไก่หมุนเขาเรียกไก่หมุนนะคะ ยามค่ำคืนที่นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ผู้คนขวักไขว่ไปมาแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเงียบอยู่นะคะ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่เนาะค่ะ ไม่แน่อาจจะเข้า Walking Street เนาะแต่ตอนนี้มันยังหัวค่ำอยู่นะคะ หัวค่ำตอนนี้ก็สองทุ่มเนาะค่ะ อันนี้ผ่านวัดชัยมงคลนะคะ วัดก็ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ ดูค่ะ นักท่องเที่ยวค่ะ ชาวจีนค่ะเนี่ย ทัวร์คนจีนนะคะ อยู่หน้าวัดเขาจะลงทัวร์ตรงนี้ตลอดเลยนะคะ ทัวร์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาพาไปไหนนะ แต่ก็ไปฮะ ดูค่ะนักท่องเที่ยวเป็นของชาวจีนทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งโน้นฝั่งฝั่งโน้นเลยนะคะ ป้าเต็มเลยค่ะ ตอนนี้รถสองแถวพาไปไหนก็ไม่รู้นะคะ นั่งไปเรื่อยค่ะทุกคน หรือว่าเราจะลงตรงนี้ดี เอ๊ะ เดี๋ยวถามเขาก่อนเนาะไม่รู้เขาไม่รู้เขาพาไปไหนอะ <laughs> พี่น้อง Sorry, it bus stop here and then go around the beach. Oh, oh yeah, thank you. ตอนนี้รถสองแถวก็หยุดตรงนี้นะคะ เพื่อจะรอผู้คน ขึ้นรถนะคะ มาดามเมืองโพก็ รอกับน้องชาวจีนนะคะหนึ่งคนนะคะ ถามน้องเขาเขาพิมพ์มาให้ฟังนะคะให้ดูนะคะ โอ้ จากรถเขาพาไปใส่พี่น้องกลับที่เก้าเอวสัน ไม่รู้รถเขาพาไปไหนนะเห็นเขาตีกลับทางเดิมมาดามเมืองโพก็นั่งเหมือนเดิมนะคะมีผู้โดยสารหนึ่งคนคือมาดามเมืองโพนะคะ ว่าจะไป walking ไม่ถึงพี่น้อง ไม่เป็นไรเราก็กลับที่เดิม อ่ามีเพื่อนร่วมทางแล้ว ค่ะสอง
They
คนนะคะ
must be evolving the story or, or the religion or <laughs> something. But
There was no fairy story whatsoever there.
yeah, yeah, that's what I mean. They, that's
They were just making it as a
is it their
thing.
subtle form of propaganda?
Oh, wasn't there?
โอ้ย
Bullshit there as well.
ผ่านตลาดนะ คะ
Yeah, yeah, that's what I was thinking.
ไปดูสาวๆก่อนก็ได้ นะคะ
Although there is very strong beliefs here, though.
Oh yeah,
Yeah, they've got
but they they were just
That's what I mean. How the occasion
โอ้ย
doing it.
the marriage
รถก็วิ่งเร็วน่าดูนะคะ
Hey?
that become
Yeah, fucking no doubt.
hand hand down the green.
Yeah, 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 yeah. Yep.
ช่วงนี้ก็ เงียบๆนะคะ
Then, then their mum would have got on when they realised they were dreaming.
ทุกคน
Yeah, yeah, true.
คุณผู้บ่าวนั่งรถแล้วค่ะ ทุกคนสี่คนนะคะ มาดามโมโพผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ แถวนี้จะเงียบนิดนึงนะคะ โอเค say again. <laughs> Thank you. ผู้บ่าวทักทายค่ะผู้บ่าวทักทายค่ะค่ะไม่เป็นไรเนาะมิตรภาพระหว่างทางนะคะ ต่างชาติบางท่านเขาน่ารักมากเลยนะคะเขาทักทายเรา say hello นะคะ เออหล่อด้วยสิ จองได้ไหมอ่ะ <laughs> แซวเล่นนะคะ
For two weeks.
ก็คงต้องเดินไปนะคะที่คิวรถถัดไปเนาะค่ะ เพราะว่าเราไปแล้วเขาก็ยังตีกลับมาส่งที่เดิมนะคะ แต่ค่าโดยสารตลอดสายก็คือสิบบาทนะคะ ไม่แพงเนาะค่ะ เพราะว่าตลอดสายก็มีเอ่อผู้โดยสารตลอดเลยนะคะเขาก็จะจอดทุกๆอ่าสายทุกๆครั้งที่อ่ามีผู้โดยสาร Oh, thank you so much. Yeah, I'm YouTuber. เออมีคนอยากเข้ากล้องด้วย ดีใจจัง สาวค่ะสาวๆเต็มรถเลยฝั่งโน้นนะคะ Hello everyone.
That was my saviour twice.
ก็ขายเสื้อผ้าขายของเต็มข้างทางแล้วนะคะ
No way. Myself, I just need to get the fuck out.
ถ้ามีเพื่อนมาเขาก็สนุกนะคะ แต่มาดามโมโคไม่มีเพื่อนที่นี่นะคะ มาเฉยๆเนี่ยแหละค่ะ
Probably there for about a week, and I was not right.
วันนี้ถือว่าเงียบนะคะ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ
Found out
ค่ะ
I um
โอ้วินมอเตอร์ไซค์หน้าตาดีมากเลยเนี่ย <laughs>
back then just maintain myself.
เนี่ย โอ้คึกคักมากร้านนี้คึกคักนะคะเนี่ย ว้าว ถ้าไม่แน่จริงขับไม่ได้นะคะ ที่พัทยาเพราะว่ารถสวนกันแบบ ปุ๊บวับปุ๊บวับนะคะ เดินเราก็ต้องระวังด้วยนะคะ Grab Food มาดามสั่งไม่เป็นนะคะ Grab Food เป็นยังไงหรือ Panda Food ไม่รู้จักค่ะจริงๆค่ะ เพราะเราอยู่ที่ต่างจังหวัดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับเอ่ออ่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะ นะคะ อ๋อ รถหยุดค่อยก็หยุดตามนะคะ ลงแล้ว
It's got a quiet bell.
Nice movie.
Yeah, make movie. You want to get in movie?
I don't care. It's okay if you want, no problem.
Oh, oh wow! Thank you so much.
You're welcome. Where are you from?
Uh, I'm Thailand. I'm Thai lady.
Yeah.
Yes, I come here for relax uh, for two weeks.
For?
Two weeks for holiday.
Wow, beautiful.
I'm
Where from in Thailand?
yeah. I'm from Isan, from Skon Nakhon.
Oh, nice.
Yes. Yeah, yeah. Ninety.
And what, you like Pattaya? You like?
Uh, sometime I
Yeah, yeah,
and in, in uh
yeah,
outside is better.
yeah. Too much, too much.
Yeah. You stay here?
Yeah, a little bit too much, huh?
Are you stay here?
I'm staying here for uh, five days.
Friday.
Five days, that's all.
Oh, <laughs> welcome, welcome.
I went uh, islands, Samui, Koh Phangan, I like.
Oh,
Here, not so much.
ah, you like Pattaya?
Not so much.
Oh, and you like Phuket more?
It's okay. It's okay. A lot of ladies,
Ah, mm, yes, nice lady.
bars. Ah,
Yes, okay.
I'm too old. <laughs>
<laughs>
You too old for this old young lady.
Huh? What, what, what too old?
You too old.
Lady too old?
Huh?
Lady too old? Sorry, I don't hear wrong.
I'm too old.
Oh no, you're not too old.
Old, very old.
Yeah, no.
<laughs> Yeah,
Yeah. Uh, for for lady, for here you a young man.
I know. Uh,
<laughs>
they like old men for money. Good.
Oh, oh, I don't.
<laughs>
Uh, that's that that that's
Yeah, it's okay. It's okay.
understand.
No problem.
Yeah,
No problem.
yeah, yes, yes. Everyone like money.
But it's nice. It's nice. Very nice atmosphere. Everybody happy.
Oh yes, yes,
Girls happy. Men happy. Good.
yeah. You happy too.
Yeah.
And then when finish for five days, you go on
Yeah.
for somewhere like that.
Yeah.
Oh, welcome to Thailand. Thank you so much.
All the time.
Yeah, yeah,
They sell everything. Shop, shop dresses, shop food, shop this, shop that.
yeah, yeah, yeah. Shop, yes. Ah, service shop.
Yeah, I like.
Yes. And you come uh, to Thailand many times?
Uh, yeah, I come Thailand uh, like ten times, maybe, maybe ten times.
Oh, oh, ten times nine.
Yeah.
Where you go now? You go now?
Sorry?
Uh, you, you, where you want to stop?
Uh, not, not now. A little bit more.
Oh, okay. Yeah, I live here for three three days,
Yeah, yeah,
four day, and go away for somewhere too.
yeah.
Yeah. Nice to meet you.
สัมภาษณ์เขาค่ะ
Yeah, but it's nice, nice here.
อืม yes nice
Light, people are smiling, dancing, singing.
yes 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 nice.
Yeah, good, nice.
Eh, Thailand is hot country.
Not,
Hot.
yeah, very hot, yeah.
Yes.
This is problem.
อืม
Small problem.
โอ้โห
Hallelujah.
Yeah. เหลือสองคนแล้วค่ะ
I think
ผู้บ่าวให้ สัมภาษณ์ดี
I go down here.
Oh, I think I get out too. I go somewhere.
Huh? We stop, huh?
Oh, oh, you want stop? Oh, okay.
Okay.
Okay, I go get out too.
Have a nice time, Kapu Cup.
Yes, I go too.
I go to where?
Yes, for ten บาท
Kapu Cup.
สิบบาทค่ะ รู้แล้ว <laughs> เขาพามา มาดามก็มาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
Have a nice time.
<laughs> Oh, have nice time to you too. Thank you. Bye bye. See you. อันนี้จะเป็นโซนของซอยบัวขาวนะคะ มาดามก็เดินไปเรื่อยไม่รู้จะไปไหนนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่เนาะ นานๆมาครั้งหนึ่งนะคะ สองแถวคันนั้นเต็มเลยค่ะ สองแถวคันนั้นนะคะ สาวๆก็เยอะนะคะทุกคน อ่ารถขายของนี่ก็จะเยอะพอสมควรนะคะ เรื่อยๆนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ขายของเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะมาจากแถวๆบ้านเรานะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นรถขายของเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ฮะแม่ กูประกาศทั่วโลกมันมีกล้องเหรอเด้
อืม
ดีนะลูก
โอ้ย โอ้ยตายแล้ว <laughs> อ๋อ ขายของเต็มเลยค่ะ ขายดีบ่เนาะค่ะ เออไม่ค่ะ เนี่ยไส้กรอกสองร้านเลยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของตลาดตลาดนะคะ ตลาดอาหารนะคะ เสื้อผ้านะคะ ไปนั่งดื่มตรงไหนดีเนาะ อยากดื่มน้ำปั่นนะคะทุกคน อ่า คลิปนี้มาดามเมืองโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ